นะคะเราก็ทำบุญนะคะแล้วก็มาทำบุญแล้วก็มาแบ่งปันกันนะคะกับลูกเพจคนที่ยังรักยังติดตามเราอยู่อีก70คนค่ะอีก70คน เห็นไหมไม่เห็นหนึ่งกดถูกใจหนึ่งกดถูกใจคอมเมนต์ให้เอาการแจ้งเตือนแล้วทักแชทเพจเลยนะเอาการแจ้งเตือนการกดถูกใจคอมเมนต์แล้วทักแชทเพจเลยนะคะหนึ่งให้ค่าข้าวคนละ500 บาทโอนให้เลย โอนให้หลังจบไลฟ์สดนะขอจบไลฟ์สดก่อนนะเพราะว่าหนึ่งไลฟ์สดอยู่นะคะหนึ่งต้องเป็นคนโอนเองนะน้องแอดมินโอนแทนไม่ได้ใครอยากเข้า VIP ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทักไลน์ที่ปักหมุดนะคะทักไลน์ที่ปักหมุด อีก70คนอีก40คนค่ะ อีก40คนใครจะเข้า VIP ฟรีทักไลน์ที่ปักหมุด VIP ฟรีทักไลน์ที่ปักหมุดแต่ VIP รายปีอ่ะหนึ่งก็ต้องแจ้งหนึ่ง VIP ปกติ VIP ฟรีเนี่ยหนึ่งลงแนวทางหุ้นฮานอยลาวรัฐบาลไทยให้นะหนึ่งลงให้ครบทุกอย่างนะคะครบทุกหวยทุกหุ้นเนาะครบทุกหวยทุกหุ้นใครอยากเข้าทักไลน์ที่ปักหมุดนะคะ อีก20คนค่ะอีก30คน อีก20คนใครจะเข้า VIP ฟรีทักไลน์ที่ปักหมุดจ้ะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องสมัครเว็บอะไรเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งให้แนวทางหน้าไลน์ไม่ได้หนึ่งก็เลยทำกลุ่มไลน์ขึ้นมานะคะเดี๋ยวหนึ่งปักหนึ่งกดถูกใจคอมเมนต์ต่อนะเดี๋ยวหนึ่งกดถูกใจคอมเมนต์ต่อ แป๊บนึงนะหนึ่งกำลังกดถูกใจคอมเมนต์หนึ่งกดถูกใจคอมเมนต์ใครไปรบกวนนะคะ รบกวนแคปหน้าจอแล้วทักเพจนะเพื่อที่จะแล้วก็ส่งเลขบัญชีแค่นั้นเลย นะคะ รำคาญจัง อ่ะ ใครจะเข้า VIP ฟรีทักไลน์ที่ปักหมุดนะใครจะเข้า VIP ฟรีทักไลน์ที่ปักหมุดค่าเข้าหนึ่งกดถูกใจให้ไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วหนึ่งลืมแล้ว เดี๋ยวจะกดให้อีก10คนนะคะใครจะเข้า VIP ฟรีทักไลน์ที่ปักหมุดแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มฟรีหน่อยค่ะใครจะเข้า VIP ฟรีทักไลน์ที่ปักหมุดแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มฟรีหน่อยค่ะแค่นั้นเลยนะคะ หนึ่งแจหนึ่งให้หนึ่งปักไปน่าจะประมาณเกิน40คนแล้วแหละแต่หนึ่งขอให้อีก10คนนะขอให้อีก10คนสำหรับค่าข้าวคอมเมนต์อะไรก็ได้ขึ้นมาขอแค่คุณขึ้นผู้แชร์นะหนึ่งจะให้อีก10คนค่าข้าวเสร็จแล้วไปดูที่การแจ้งเตือนของ Facebook นะคะมันจะมีการแจ้งเตือนที่ขึ้นว่า ใครจะเข้าทักไลน์ที่ปักหมุดเลยค่ะ ให้บ้านละ500ให้บ้านละ500นะใครที่มีการแจ้งเตือนทักแชทเพจเลยนะคะแคปการแจ้งเตือนทักแชทเพจแจ้งเลขบัญชีแค่นั้นพอเดี๋ยวหนึ่งจบไลฟ์สดหนึ่งไล่โอนให้นะคะจบไลฟ์สดปุ๊บหนึ่งจะไล่โอนให้ใครจะเข้า VIP ฟรีนะคะทักไลน์ที่ปักหมุดนะคะไปขอเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ใครจะเข้า VIP ฟรีทักไลน์ที่ปักหมุดนะคะไปขอ พอทักไลน์ไปเลยแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มฟรีหน่อยค่ะแค่นั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะส่งลิงก์กลุ่มให้เข้านะคะฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่าย VIP ฟรีใครจะเข้าหนึ่งขออีก100คน หนึ่งขออีก100คนใครจะเข้าทักไลน์ที่ปักหมุดขออีก100คนค่ะขออีก100คนค่ะ ใครจะเข้าทักไลน์ที่ปักหมุดค่ะใครจะเข้าทักไลน์ที่ปักหมุดฟรีนะย้ำว่ามันคือกลุ่ม VIP ฟรีที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายลงหุ้นฮานอยลาวรัฐบาลไทยให้ลงให้ครบทุกอย่าง แต่ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวหนึ่งขอแค่ว่าสมมุติว่าหนึ่งจะไปทำบุญที่วัดนี้ที่นั่นที่นี่ร่วมบุญมา5 บาท10 บาท20 บาท100 บาทตามกำลังนะคะไม่ต้องเสียค่าเข้านะคะ ใครที่จะเข้านะคะทักไลน์ที่ปักหมุด นะคะ อีก90คนค่ะขออีก90คนอีก80คนค่ะ อีก80คนใครจะเข้าทักไลน์ที่ปักหมุดแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่ม VIP ฟรีใครจะเข้าทักไลน์ที่ปักหมุดแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่ม VIP ฟรี ฟรีจริงๆแต่ถ้ามีร่วมทำบุญก็คือร่วมบุญกันมาอีก70คนค่ะ ถ้าแบบ สมมุติว่าหนึ่งจะทำบุญใช่ไหมสบายดีไหมคะสวัสดีแม่น้องแม่น้องสวัสดีค่ะแม่น้องหนูไลฟ์ไม่ได้เกือบเดือนโดนบล็อกไลฟ์สดแม่น้องขาไลฟ์สดไม่ได้เลย Facebook บล็อกไลฟ์สด2เฟซเลยคือตอนนี้ให้แนวทางหน้าไลฟ์ไม่ได้แล้วเพราะว่าให้แนวทางหน้าไลฟ์โดนบล็อกเฟซบินเลยค่ะ เฟซบินเลยบินปิ้วปิ้ว อีก50คนค่ะใครจะเข้า VIP รายปีคิดถึงสวัสดีค่ะใครจะเข้า VIP ฟรีนะคะทักไลน์ที่ปักหมุดใครจะเข้า VIP ฟรีทักไลน์ที่ปักหมุดไม่มีค่าใช้จ่าย VIP ฟรีนะคะ VIP ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย VIP ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใครจะเข้าทักไลน์ที่ปักหมุด อีก40คนค่ะ ค่าข้าว50คนแคปหน้าจอหลักฐานการกดถูกใจคอมเมนต์ ตักแชทเพจรอโอนตังหลังจบไลฟ์สดจบไลฟ์สดปุ๊บโอนตังให้เลย จบไลฟ์สดปุ๊บโอนตังให้เลย โอเค ป้ามีนมไหม อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่ จะเสกให้พี่มารักเป็นหมู อีก20คนสุดท้ายใครจะเข้ากลุ่มฟรี ทักไลน์ไปด้วยนะทักไลน์ที่ปักหมุดแล้วบอกขอเข้ากลุ่มฟรีนะได้เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีเว็บไม่มีอะไรเลย เข้ากลุ่มฟรีจริงๆเพราะว่าหนึ่งให้แนวทางหน้าไลฟ์ไม่ได้หนึ่งก็เลยต้องให้ในไลน์แบบนี้ค่ะแต่ว่าอาจจะมีแบบ ถ้าหนึ่งทำบุญหนึ่งจะโพสต์ขออนุโมทนาบุญร่วมบุญกัน5 บาท10 บาท20 บาท100 บาทตามกำลัง บอกเลยว่ากลุ่มฟรีคือกลุ่มฟรีจริงๆทุกคนจะตกใจว่าเฮ้ยกลุ่มฟรีเหรอเออกลุ่มฟรีจริงๆ กลุ่มฟรีจริงๆตอนแรกหนึ่งปกติหนึ่งไม่เปิดเลยนะหนึ่งเปิดแต่กลุ่มเสียตังค์หรือไม่ก็บูชาของเนาะแต่ว่าที่เปิดเพราะว่ารอบล่าสุดหนึ่งไลฟ์แจกแนวทางรัฐบาลไทยปุ๊บมันบล็อกหนึ่งเดือนบล็อกไลฟ์สดหนึ่งอะไม่ให้หนึ่งไลฟ์อะ1 เดือนหนึ่งก็เลยเอาแล้วโดนบล็อกเดือนหนึ่ง เลยเอออะ เปิดกลุ่มฟรีเลยให้คนเข้าฟรีๆเอาไว้ให้เขาติดตามเราเพราะว่าตอนนี้หนึ่งก็ไม่ได้อะไรกับออนไลน์มากเนาะเพราะว่าหนึ่งอยู่หน้าร้านก็ทำแบบธุรกิจพูลวิลล่าขายของเสื้อผ้าหน้าร้านเซฟวันอะไรเงี้ยหนึ่งก็ขายของแบบ หลายอย่างเราก็เลย แบ่งปันแนวทางกันเป็นกลุ่มฟรีดีกว่า ใครจะเข้าก็ทักไลน์ที่ปักหมุดไปแล้วก็บอกว่าขอเข้ากลุ่มแค่นั้นเลยค่ะ มีน้องแอดมินเขาดูแลอยู่ ง่ายมาก ป้าถามให้หนูหน่อยว่านานไหม รถอะ